สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้อง Oulongxan เนาะมื้อนี้ได้รับของฝากจากสาวสำเหนือทุกคนหมู่น้องอูนั่นเองเนาะ มื้อนี้ ฝากอ่ามักซูมาให้นะทุกคนหมู่น้องอูฝากมักซูมาให้ตุกว่าอยู่เฮือนตุกเป็นหลายหลายตุกฝากมาให้อู้ว่าซั่นอูก็เลยไปรับเครื่องมาเนาะแล้วอูก็ได้ไปฝากเครื่องให้ตุกเนาะไปฝากฝากผ้าสิ้นให้ตุกเอาให้ตุกนุ่งเนาะ นี่ เครื่องมาให้ อ่า อูแกะเครื่องนี้แล้วนะอูจิเบิ่งก่อนว่ามักซูมันเป็นอะไรแล้วก็บานั้นแล้วอูจีอ่ะเอาเข้าไปส่งพ่อกับแม่อยู่สวนเนาะ พอดีหากระแต้งกินแล้วก็ไปเอาเครื่องมาเนาะ อ่า ป้าทุกคน คุณน่ะ หลายแฮง โอ้ตัวนี้เป็นปู นี่ตัวเป็นปูเลยทุกคน นี่ นี่ โอ้เป็นปูกหลายเลยน้องตุ๊กฝากมาให้น้องอูเอาปูกแด่ นี่ นี่โอ้เป็นปูกหลายเลยทุกคนเดี๋ยวมื้อแลงอูสิเสียหญ้าสวนแล้วก็จะเอาไปปลูกก่อน นี่เอาไปปลูกอยู่ให้เดี๋ยวบ่น้อง เดี๋ยวเอาไปปลูกอยู่ให้สองมาก เหลือเนี่ยสิเอาไว้ปลูกอยู่เฮือน หลายเลยทุกคนมึงไหมโอ้มื้อแลงเฮ็ดแกงสิอ่า แกงแกงมากอันนี้ก่อนแกงมักซูก่อนนี่ ป้าฝากมาให้หลายให้หลายว่ามูน้องอูนะ ไป ขอบใจเด้อตุกเด้อ วันนี้อูก็สิเอามากอันนี้ไปปลูกอยู่ให้เลยเนาะ มันจิออกยาวแบบนี้ ทุกคนเห็นบ่นี่มันจิออกแบบนี้ เก็บเครื่องก่อนเก็บเครื่องใส่ในก่อนกระตาก่อนเปกับเปกระตานี้ไปคือเก่าเนาะทุกคนเดี๋ยวสิเอาเครื่องใส่นี้แล้วก็ไปเจอกันอยู่ให้เนาะ อันนี้ก็เป็นข้าวเนาะ อันนี้ก็เป็นมะกล้วยเนาะจะไปให้แม่อันนี้ก็ที่เป็นมักซูจะเอาไปปลูก อันนี้ก็สิเป็นอ้อหลามซีนหมูแห้งเนาะทุกคนอ้อหลามซีนหมูเนาะอูเฮ็ดไปส่งพ่อกับแม่อ้อหลาม อันนี้ก็คือถ้วย ไปทุกคนไปเจอกันอยู่ให้เนาะ
ทำใบอันนี้มันใบเต่งอย่างน้อยคือใบทุเรียนขนาดเลย
เนาะ คือเนาะ
มามาเอากินได้ ลาบ่ได้น้ำมาอีกอ่ะ
บอกเด้
หาเบี้ยเหยียบยอดทุเรียน
นี่ น้ำ มากินข้าว มาฮอดละ
ล้างไม่เอาสิเย็นให้
เบ้ยน้ำบ่มีก็เท่านี้นึงก็ไปคิดได้
ล้างหอย
ล้างห้วย
ไปพากันไปล้างน้ำป้าก่อนนาง
แม่จันกับพ่อจ้อยลงไปล้างมืออยู่น้ำอยู่น้ำเป็นห้วยน้อยๆ เย็นบ่พอน้ำพอ
เอ๊ะเรียกว่าข้อโยก ไอ้ยี่
สั่งนะมันเฮ็ดอันนี้ก็ของลมมึงไหม
เอ๊ะเนี่ยมันดื้อ
ป่านี่ก็ได้แต่ซ่องตามโตนึงมื้อเช้านี่ก็ได้อู้มือตะเลาะ
มือได้ค่ายด้วยเนาะ
มือได้
ใครมากินเลยแม่เอ้ย
ชอบป่า
เอาดิโดมาเฮอแด
มากินไปไว้
กินเพื่อความอยู่รอด พวกกันซ้ำนี่ก็รอดเฮงเนาะได้เนาะ
เหลือเฟือแล้ว
เอาเนี่ยมากลับเดี๋ยวเนาะมีเนี่ยกลับ
บ่มีน่ะซอกเมื่อยล่ะ
อย่างนี้
ยอดยางอ่อนเนาะ
อืม จะเอาไปดู
กินได้บ่ยออย่างอ่อน
เป็นพักติ้วอยู่ทางขึ้นกันเนาะ
พักข้าวเย็นกับบ่มี ปีนี้บ่เห็นพักข้าวเย็นซ้
น้องไก่บุ้งดีมีนี่แหละเบิดเลยนะมีแก่ไปแล้ว
ใช่สิ
จริงชอบพักพอพอกลับ
ำ
บักยามเดินก็พอดีเข้าว่างเข้าว่างเนาะ
แขกตายอยู่
แขกตายฮักอากยามเดินก็ได้ มันลั่นตอนของไอ้จ้อยแล้วมันแล้วนะ โอ้เพิ่งเทื่อก็ที่บุไปเก้า
ไปมันมันไม่มันหนักเลย
ก่อนนึงมันที่ไปก่อน
เนาะ
เออแต่มันตับ
มึงอีซีวาไหม
ไว้เด้
ดึง
ไม่ได้ดึงว่ะ
อีซีวามันต้องได้นั่งใกล้เลยบ่ใกล้หน่อยนึงบ่ได้
มันฟังเขาไม่ บากมันลั่นมันเห็นไปแล้ว ไม่มันเรื่องมันหลาย
ใช่มันไม่มาที่นี่
เอาป่าเนี่ยงามมาถึงอะไรเนาะ
อายุแต่ว่าลำมันมาอย่างที่ มึงลำมันก่อน
เป็นคือกกยางนี่เจอทางห้ำฮะ ปลายมันลงหมดนะ ห้าปุ๊บนี่
โอ้ย
มันกุดยากเขายากน้ำกินบ่เฮ้มันหิวท้องนี่สิ มันเพื่อว่ายากมันเป็นสั้น
อืม
กินนั่นแหละ ปลาก็กิน <laughs> เพื่อว่ายากว่าละ เฮียนเธอโอ้ย เขานอนเมื่อแรกจนคนลุกมากินข้าวกัน
เอาเขาวนเนาะ
นั่งเบิ่งโทรทัศน์บ้าย เวลาคอนทาไหม ทำ
ละคร
เนี่ย
โทรเข้าห้องแม่ดูมันเป็นเสียงแต่ว่าบ่ได้ยิน
โอ้บ่ได้ยินอีแม่ก็เปิดสี่เหลี่ยมมันจำไว้
ที่เยี่ยมนี่หว่า
สี่เหลี่ยมไม่ได้อีแม่เห็นบ่นี่
ไม่ได้มัน
อืม
ตั้งคาโปรแกรมแม่ตัวแม่มันตั้งชุดหูฟังนะมัน
โอ้ยก็ตั้งสุดไปตั้งแล้วบ่
โทรเขาเบิ้งอ่ะ
เนี่ย
อืมแล้วลูกโทรเข้าเบิ่ง
ดังแล้วแหละ ถ้ามันบ่ดังแล้วเปิดตัวนี้จึ้งไว้ปิดปลดล็อกแล้วเปิดจึ้งไว้ ขนาดกระซ้าย
ว่ามันจะดึงมาฮอดเนาะ สัญญาณกันอยู่หม้อก็คุมได้สัญญาณบ่มาฮอด
น่ะ มันนั่นแหละ เข้าหาระบบทั่วไปไหม
เอาผู้เดียวก็ไหม
อืมมันเว้าแม่
โอ้ย
เขาตักไม้เสียกัน
โอ้โห พอเตี้ยมา
เชื่อจ้ะ
เตี้ยสิเด้ออยู่รุมก็เตี้ยสิ เตี้ยอันนี้ก็คน
ดังแหงโพดอยู่ไกลก็ยังยินอยู่
อืม
มันก็เริ่มดังแหงแต่ตอนอยู่หม้อนี่ก็
ฟังดูค่ะ
ไกลห้าสิบเมตรไปแล้วบ่ฮู้ยินปานใดเลยเด้
นี่
ลูกโทรมาหาแม่เสียงอันนี้มันก็มาได้ยินแท้
ต้องโทรหาบอกไล่ซ้าย
ได้
เอา
ใช่
เมื่อยยาก
ไม่เดี่ยวขึ้นผูเนาะ เวลาแลนปุ๊บมันทำไมจ้ะ
บ่บักกันมันตั้งไว้หันเฮอแล้วอันอัน มันนอนหันแต่เจ้าค้อนเอากันยังได้
ไปรถลงไปปลูกรถดูสิปลูกจังซี่เด้
ปลูกแถวอันเที่ยงประตู
เออปลูกบ่อนอัน เฮาเฮ็ดทางมันลงไปหาห้วยนี่มันก็ค่ะ
มันยังมาอื้อออกว่า
ทุกคนตอนนี้ อ่า อู้เอาข้าวไปให้แม่กินแล้วเนาะอู้กำลังสิกลับเฮือนแต่ว่าอู้บังเอิญมาเห็นแมงอันนี้ทุกคน นี่ ทุกคนฮู้บ่แม่นแมงอันหยังอันนี้ มันเฮ็ดเป็นคือใยแมงมุมเลยทุกคน แต่บ่แม่นแมงมุมเนาะ แม่นแมงหยังวะ อันนี้เขาน่าจะเอิ้นแมงยางซีนมั้งเนาะเฮ้ย <laughs> คน โอ้ <laughs> น่ากลัวมาก ตอนนี้อูกำลังสิย่างเมื่อเฮือนเนาะเพราะว่า เอาข้าวมาส่งพ่อกับแม่แล้วซัวซีเอาข้าวมาส่งพ่อกับแม่แล้วได้กะ อันเข้าเจ้าเอาหินเอาทรายมาส่งเนาะทุกคน เพราะว่าเริ่มจะเฮ็ดเฮือนแล้วก็คือ อ่าเชื่อจังไดวะ วันที่สิบห้าปลูกอย่างเนาะที่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสาวก็ไล่ประมาณห้ามื้อซะที่จะปลูกอย่างแล้วเนาะทุกคนไล่ประมาณห้ามื้อฉะนั้นแล้วหลังจากที่แล้วปลูกอย่างแล้ว ส่วนเฮือนท่านก็สั่งเครื่องมาเฮ็ดเฮือนครัวก็สั่งเครื่องมาเฮ็ดแล้วแล้วเนาะสั่งเครื่องมาแล้วก็สิให้พ่อกับแม่เป็นคนคุมเวียกเฮือนโตเฮ็ดเฮือนหันให้อู้เนาะส่วนการเลี้ยงไข่ไก่เลี้ยงไก่ไข่หันก็คืออู้ยังบ่ทันสิเอาไก่มาลงเทื่อเนาะเนื่องจากศึกษาหลายๆอย่างก็คือหนึ่งช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนเฮ็ดให้ไก่อาจมีการติดเชื้อสองไก่ของน้องอู้ช่วงนี้ก็คือว่ารู้สึกว่ามีตัวหนึ่งที่มันตายหั้นนะอู้ก็เลยรู้สึกว่าบ่ทันอยากเอามาลงเทื่อเนื่องจากว่าย้านแบบว่าเอามาเอาไก่มาลงแล้วมันสิติดเชื้อกันแล้วสิเฮ็ดให้ไก่อู้ตายไก่ไข่อู้ตายหมดเนาะฉะนั้นอู้ก็เลยสิบ่ทันเอาไก่มาลงเทื่อแม่ก็แม่ก็เลยล้มอู้ว่าคันสิเอาไก่มาไก่ไข่มาเลี้ยงแท้ๆหันแนะนำให้อู้เอามาเลี้ยงตอนช่วงหน้าหนะอ่าช่วงหน้าแล้งเนาะสุฝนช่วงหน้าแล้งช่วงที่มันบ่มีฝนแล้วก็สองก็คือเออฮอดใส่สองอะสามละอีกอย่างหนึ่งก็คืออาหารก็แพงเนาะหัวอาหารแพงฉะนั้นแล้วอู้ก็เลยสิคิดลดการอ่ะลดต้นทุนของอาหารอย่างเช่นอู้สิไปเอาหญ้าหวานมาปลูกแล้วก็สิ เอาผักห่มอีหยังที่มันสามารถลดต้นทุนได้อะนะมาปลูกแล้วหลังจากนั้นก็ แล้วก็สิมีปลูกมังหุ่งเอาไว้เนาะมังหุ่งสุกเวลามังหุ่งมันสุกแล้วก็สามารถเอาให้น้องไก่กินได้เนาะทุกคน อูก็เลยคิดว่าเอาไว้ก่อนเนาะแม่กับพ่อบอกอูว่าเอาไว้ก่อนเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนแดมันยุ่งยากหลายอันเราก็พ่อกับแม่กับว่าสิแต่อีกอย่างอูปลูกยางแล้ววันที่สาวเนาะทุกคนอูปลูกยางแล้ววันที่สาวอูก็น่าจะขึ้นเมือเวียงเนาะเพื่อไป แลนเอกสารเกียมเดินทางข้ามไปประเทศไทยเนาะฉะนั้นตอนนี้ก็คืออูซีแบบว่า พยายามปลูกยางให้มันแล้วหมดทุกอย่างละ เออแล้วอูก็สิเกียมเดินทางเข้าประเทศไทยเนาะทุกคน อูก็อาจจะไปประมาณ ประมาณเป็นเดือนสองเดือนพู้นแหละทุกคนอาจอาจจะไปประมาณนั้น แต่ก็บ่แน่ใจว่าสิไปได้ถึงขนาดนั้นบอกกันรอท่าติดตามกันเนาะทุกคนเนาะ <laughs> เพราะว่าอ่าสวนก็เฮ็ดแล้วแล้วอูก็บ่มีภาระหยังละหั้นนะส่วนเรือนก็คือ อูจะมอบเงินให้แม่และให้แม่เป็นคนกับพ่อเป็นคนเฮ็ดต่อไป ซึ่งเวลาพ่อกับแม่เอาเงินไปซื้ออีหยังหรือเฮ็ดอีหยังจั่งใดหั้นก็ให้พ่อให้แม่หั้นเป็นคนอ่า จดรายละเอียดให้อูไว้เนาะจดใส่บัญชีไว้ ช่วงนี้บ้านน้องอูก็ฝนตกตลอดเนาะทุกคน ก่อนสิออกเรือนมาได้นี่ก็คือ ยุ่งยากหลาย บ่จักขายเครื่องบ่จักอันเขาเจ้ามาส่งเครื่อง อันเดออันเดออันเดอยุ่งยากเนาะเพราะว่า อูอยู่กับพ่อกับแม่สองสองคน แล้วก็มีอูรวมเป็นใส่อูได้พอดีเป็นสามคนฉะนั้นแล้ว เฮ็ดเวียกมันเวียกหลายแล้วสามคนเฮ็ดมันยุ่งยาก <laughs> อันนี้สวนยางของแม่จัน อันนี้สวนยางตัวนี้ปลูกตอนที่ไออูเฮียนมสี่เนาะทุกคน ตอนนั้นอูมีอายุอยู่ สิบสี่ปี ส่วนตอนนี้อูมีอายุอยู่ ตอนนี้อูอายุยี่สิบสี่กับสวนยางนี่อายุก็ได้สิบปีแล้ว <laughs> ไวเนาะทุกคนเนาะสิบปีไวแป๊บเดียวเองเบิ่ง <laughs> ตอนนี้ก็ได้สิบปีแล้ว ตอนนี้อูก็ย่าง ย่างออกจากสวน อากาศก็จะ ร้อน เย็นขนาดตอนนี้ <sighs> อ่ะทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเนาะ ถ้าใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้โอคลิปต่อไปด้วยบ๊ายบาย